สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER Gamer กับเกม Alchemy Stars นะครับ วันนี้ครับผมจะมารีวิวตัวละครใหม่ที่เข้ามาพร้อมกับกิจกรรมซัมเมอร์นั่นก็คือ Fleur นั่นเองครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะสังเกตนะครับว่า Fleur นั้นเป็นตัวละครที่มีประเภทรวมไปถึงธาตุเนี่ยเหมือนกันกับนางเอกที่เราได้ฟรีแถมปลด ห้า ดาวให้อีกด้วยนะครับ จะเอามาแทนที่กันได้หรือไม่นะครับ และ Fleur นั้นจะดีกว่ายังไง คุ้มค่าแก่การเปิดหาหรือไม่ เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the rough. Wanna let you.
สำหรับ Fleur นั้นเป็นตัวละครประเภท Sniper ประจำธาตุน้ำครับ มีความโดดเด่นในเรื่องของพลังโจมตีพื้นฐานที่ค่อนข้างสูง และการโจมตีระยะไกล ซึ่งนอกเหนือจากนี้นะครับ Fleur จะมีความสามารถอะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่ Active Skill กันก่อนเลยดีกว่าครับ โดยหลังจากที่เรากดใช้งาน Active Skill นี้แล้วนะครับ เราสามารถที่จะเลือกสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูจากตำแหน่งใดก็ได้บนกระดานเป็นจำนวนหนึ่งตัวด้วยกัน โดยจะทำการสร้างความเสียหายเป็นจำนวน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ damage ให้แก่ศัตรูตัวนั้น และหากภายใน turn ที่กดใช้งาน Active Skill หากเราทำการลากกระเบื้องจน Fleur นั้นสามารถที่จะใช้งาน Chain Combo ได้ ก็จะทำการสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูตัวนั้นซ้ำอีกหนึ่งครั้งทันที นอกจากนี้นะครับ หากเรากดใช้งาน Active Skill นี้ในขณะที่ Active Skill พร้อมใช้งานตั้งแต่ turn ก่อนหน้า Final Damage ของ Active Skill นี้ก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกเป็นจำนวน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับในส่วนของ Chain Combo นะครับ หากเราทำการลากกระเบื้องตั้งแต่ สี่ ช่องไปจนถึง สิบเอ็ด ช่อง ก็จะทำการสร้างความเสียหายตั้งแต่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage ไปจนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ damage ให้แก่ศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบ Fleur เป็นจำนวน สอง ตัวตามลำดับ นอกจากนี้นะครับ ศัตรูที่ยืนบนกระเบื้องเป็นจำนวน สี่ ช่องรูปกากบาทบริเวณโดยรอบศัตรูตัวที่ได้รับความเสียหายจาก Chain Combo นี้นะครับ ก็จะได้รับความเสียหายเพิ่มเติมอีกเป็นจำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ damage ด้วยกันครับมาต่อกันที่ระบบ Breakthrough หรือว่าการปลดล็อกดาวกันบ้างนะครับ โดยการปลดล็อกดาวขั้นที่หนึ่งนั้นจะทำการเพิ่มพลังชีวิตเป็นจำนวน สามร้อย หน่วย การปลดล็อกดาวขั้นที่สองจะทำการเพิ่มพลังป้องกันเป็นจำนวน สี่สิบ หน่วย การปลดล็อกดาวขั้นที่สามจะทำการเพิ่ม damage ให้แก่ Active Skill เพิ่มขึ้นอีกเป็นจำนวน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage การปลดล็อกดาวขั้นที่สี่จะทำการเพิ่มพลังชีวิตเป็นจำนวน สามร้อย บวกกับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Basic Max เอช พี การปลดล็อกดาวขั้นที่สี่จะทำการเพิ่มพลังป้องกันเป็นจำนวน สี่สิบ บวกกับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Basic Def และการปลดล็อกดาวขั้นสุดท้ายขั้นที่หกนะครับ จะทำให้ damage ที่กระจายไปโดนศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบด้วย Chain Combo รุนแรงขึ้นไปอีกเป็นจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ และสำหรับในส่วนสุดท้ายนะครับก็คือส่วนของ Equipment ที่จะทำการปลดล็อกหลังจากที่เราทำการ Ascension Fleur ครับ โดยรายละเอียดของ Equipment Skill ก็คือ การโจมตีแบบปกติ การโจมตีด้วย Active Skill หรือว่าการโจมตีด้วย Chain Combo ของ Fleur นั้น หากทำการโจมตีศัตรูที่มี Max เอช พี น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้รับโบนัสความเสียหายเพิ่มเติมเป็นจำนวน หกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน นอกจากนี้นะครับ หากทำการโจมตีศัตรูที่มี Max เอช พี น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ โบนัส damage ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าครับ เอาละครับ เรามาดูภาพรวมกันนะครับ โดยในส่วนของข้อดีนั้น เรื่องแรกเลยก็คือ Fleur เป็นตัวละครที่มีความสามารถในการใช้ Active Skill ได้ถี่มากๆ โดย cooldown นั้นเพียงแค่ หนึ่ง turn ทำให้เรานะครับสามารถที่จะกดใช้งานได้แบบ turn เว้น turn กันเลยทีเดียว แถมยังสามารถที่จะโจมตีซ้ำได้อีกเป็นจำนวน หนึ่ง ครั้ง หากภายใน turn นั้น Fleur สามารถที่จะโจมตีด้วย Chain Combo ได้ เรื่องต่อมานะครับก็คือความสามารถในการสร้างความเสียหายด้วย Chain Combo ที่สามารถโจมตีได้ในระยะไกล และสามารถสร้างความเสียหายได้สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ damage ด้วยกัน ซึ่งก็เรียกได้ว่าสูงมากๆกันเลยทีเดียว เรื่องต่อมานะครับก็คือจำนวนกระเบื้องที่ใช้ในการ Chain Combo ครับ ถึงแม้ว่าจะเริ่มต้นที่ สี่ ช่องกระเบื้อง แต่ก็จบเพียงแค่ สิบเอ็ด ช่องกระเบื้องเท่านั้น ก็ถือว่าไม่เยอะสักเท่าไหร่ และสุดท้ายนะครับก็คือ Fleur นั้นสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้รุนแรงมากยิ่งขึ้น หากทำการโจมตีศัตรูที่มี เอช พี น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และยิ่งหากเหลือน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะยิ่งได้รับโบนัส damage เพิ่มมากยิ่งขึ้นจาก Equipment Skill เพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าด้วยกันครับ มาดูในส่วนของข้อเสียกันบ้างนะครับ เรื่องแรกก็คือจำนวนในการโจมตีศัตรูด้วย Chain Combo ในแต่ละครั้งครับ สามารถที่จะโจมตีได้สูงสุดเนี่ยสองเป้าหมาย หรือ สาม เป้าหมายหากใช้ควบคู่กับ Active Skill ในขณะที่ไว้หรือว่านางเอกของเรานั้น สามารถที่จะสร้างความเสียหายได้มากสูงสุดถึง สี่ เป้าหมายด้วยกันครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ damage ของ Fleur เนี่ยจะมากกว่านะครับ อีกเรื่องนะครับก็คือความสามารถที่ได้รับเพิ่มเติมจากการปลด Breakthrough นั้นดูจะน้อยไปเสียหน่อยครับ อาจจะเป็นเพราะว่าโดยปกติเป็นตัวละครที่เก่งอยู่แล้วนะครับ การปลด Breakthrough จึงเสริมพลังขึ้นมาเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น ทำให้การที่จะตะบี้ตะบันเปิดกาชาเพื่อหาชิ้นส่วนมาเพื่อปลด Breakthrough Fleur นั้น อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่ครับ ฮันแน่ คุณกำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือในราคาที่ถูกๆอยู่ใช่ไหมล่ะครับ ผมขอแนะนำร้าน t u b i g o Shop ครับ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยมีบริการเติมเกมดังมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin Impact เกม Cookie Run Kingdom เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ชื่อดังอย่าง Ragnarok M Eternal Love และ Ragnarok X Generation เกม Battle Royale สุดมันอย่าง พับ จี Mobile และ Free Fire รวมไปถึงเกม eSport กับเกม MOBA Arena of Valor Onmyoji Arena และ League of Legends Wild Rift นอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย ร้าน จูปิโก Shop เติมง่าย เติมเร็ว ปลอดภัยหายห่วง ร้อยเปอร์เซ็นต์ รายละเอียดเพิ่มเติมที่ใต้คลิปนี้นะครับ และสุดท้ายนี้ครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Alchemy Star ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือว่าสมัครสมาชิกเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ